สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง MM เที่ยวไปบ่นไปนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปกันที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง เป็นอุทยานแห่งชาติที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง เป็นที่รู้จักกันดีในนามของทุ่งหญ้าสะวันนาของเมืองไทยค่ะ เป็นอุทยานที่มีขนาดใหญ่อันดับที่ 3 ของประเทศไทยเลยนะคะ ส่วนโซนที่เราจะไปกันวันนี้ จะเป็นลานกางเต็นท์หนองแม่นา โดยวันนี้พวกเราเลือกใช้ภาชนะ ยานพาหนะ เป็นน้องดือๆนะคะ เนื่องจากว่าเป็นทริปชิลๆ คนน้อย ขนของน้อย และไม่ปวดหลังค่ะ บรรยากาศจะสวยงามขนาดไหน ฝากติดตามรับชมนะคะ เราสองคนเริ่มออกเดินทางประมาณ 6 โมงเช้า จากหอพักจังหวัดนนทบุรี มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือ โดยใช้เส้นทางอยุธยาสระบุรี จากนั้นเข้าลพบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์ตามลำดับค่ะ ระหว่างนี้จะเป็นบรรยากาศของการเดินทางของเราค่ะ ซึ่งวันที่เราเดินทาง ฟ้าฝนเป็นใจ
แวะซื้อมะพร้าวน้ำหอมก่อน
ฟ้าเปิด ท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยค่ะ
มะพร้าววุ้นนะ
มา
ซึ่งเส้นทางก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่พวกเราคุ้นเคย เพราะเกือบครึ่งของระยะทางทริปนี้ เป็นทางกลับบ้านของเราเองค่ะ
คนละขับครับ ฉันขับมาได้5 กิโลเอง
เวอร์ ผลสระบุรีอยู่นี่เพิ่งจะเปลี่ยนค่ะ
คนบ้าอะไรเขาขับเข้าสระบุรีเมื่อกี้นี่
เพิ่งจะเปลี่ยนค่ะเพิ่งจะเปลี่ยนคนค่ะ
ยังไม่ช่วย
โอ้โห รถติด
ไม่รถติด
พี่แม็กกับรอยสักแบดแบดของเขาค่ะ ไอ้ขับไปอย่ามามัว มาดูรถ
อย่าทักอย่าทักโอ้ยานแม่
อ่ะโชว์บ้าง รอยสักคู่
นี่อ่ะ
เห็นหู ตัวละครลับค่ะมากับตัวละครลับค่ะ
เคยเห็นมะกอกไหม ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ โอ้ยลูกคอ สองสัน
ถึงเพชรบูรณ์แล้วค่ะ เฮ้ยไม่ใช่
อำเภอวิเชียรบุรี
<laughs> ถึงชัยบาดาล พูดผิด
เราจะไปกินไก่วิเชียรไหม
ไม่ เฮ้ นี่ ถ้าเราเลี้ยวขวานี้ก็จะกลับบ้านเฮา
นารอย
กลับไปหาย่า แต่ว่าย่าจ๋า ขอไปเที่ยวก่อนนะจ๊ะ
อลาดิน
กาน้ำอะไรดิ
ใช่เขาขังอลาดินไว้
ต้องไปถูสาม
ต้องถูสามที ดินจะได้ออกมา ไงล่ะของแปลกเมือง อำเภออะไรบ้าง
ชัยบาดาล
จู นี่คือขีปนาวุธ
อันบักใหญ่ ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มมาทำไมเนี่ยกินหรอ
อยากกิน ขาตั้งกล้องอยู่ในรถ
กินข้าวครับ อย่าเทถิ่มเด้อ
เททิมโลแล้ว อันนั้นนะหกใส่โทรศัพท์แล้ว
หกที่ไหน
ตำปลาร้าพอแล้ว เดี๋ยวเขาก็แย่งกินหมด
จ้ามานี่ได้กินไหม ควร
เอาอยู่ไหนล่ะเพชรบูรณ์แล้ว
อำเภอวิเชียร
ถึงแล้ว อันนี้เราจ่ายค่าเข้าอุทยานตั้งแต่ตอนขึ้นมานะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ติดต่อค่า กางเต็นท์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสวนสน แต่ว่าวันนี้เรามาชนกับงานแข่ง งานปั่นจักรยาน พอดีเป๊ะเลย เขาบอกว่าอาจจะมีการใช้เสียงที่เสียงดังนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไง เด็กกำลังไป คุยเรื่องที่กางเต็นท์ค่ะ อ๋อ แล้วก็ ที่เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าใครไม่มีที่กางเต็นท์มานะคะ เขาจะมีเต็นท์ให้เช่านะคะ มีทั้งเต็นท์ถุงนอน แผ่นรองนอน หมอน ครบเลย สำหรับคนที่ไม่มีเต็นท์และอยากมาแคมปิ้งก็ได้ ก็สามารถอยู่นะคะ เขามีเต็นท์ให้เช่าค่ะ อันนี้ลานกางเต็นท์นะคะ คุณผู้ชายเห็นไหมตัวเล็กๆตรงนั้น นั่นๆๆกำลังไปหาที่เหมาะๆอยู่ ไปเลือกเลยพ่อเอ้ย เต็มที่ไปเลยลูก
กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เราสองคนก็จะขับรถไปที่ทุ่งหญ้ากันค่ะ สอบถามทางเจ้าหน้าที่แล้ว เจ้าหน้าที่แจ้งว่ารถเล็กสามารถไปได้ แต่ต้องหาวิธีหลบหลุมกันเอาเองนะคะ ทางเราคิดว่ารถเราแน่มาโดยตลอด ถนนตรงหน้าก็ดูไม่มีอะไรจะขับยากขนาดนั้น เราเลยลองขับรถไปกันดูค่ะ ระหว่างทางก็อาจจะพบเห็นผู้คนมาปั่นจักรยาน มาวิ่งจ็อกกิ้งนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ารถเล็กๆนะคะ ไม่ค่อยแนะนำให้มาเท่าไหร่เพราะว่า มันจะมีหลุมมีบ่อ แต่ว่าหลบๆเอาเราเองนะคะ สุดท้ายก็ไม่ไหว
ไม่ไหวจริงๆเอารถมาผิดประเภท
เราต้องกลับแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทาง เราเอา ดื่อๆมาแล้วทีเนี้ยทางมันเป็น ถ้าสังเกตดีๆอ่ะ
Off-road
มันจะเห็นเหมือนแบบ
ออฟโรด
มันจะมีร่องมีหลุม ซึ่งเราไปไม่ได้จริงๆอ่ะเราฝืนมาไกลมากแล้วเราก็สงสารลูกสาวแล้ว เราต้อง <laughs> มันสูงมากเลย ดูอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่ามันไม่สูงใช่ไหมเธอดู รถเรามันเตี้ยมากๆอ่ะมันไปแบบ มันเกินที่จะโอ้แม่มันจะร้องไห้แล้ว
ถึงแม้วันนี้พวกเราจะไปไม่ถึงศาลาดุสิตาตามความตั้งใจ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะยังไงทุ่งแสลงหลวงก็เป็นหนึ่งในรายการที่พวกเราจะกลับมาซ้ำอีกครั้งค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนที่พวกเราพร้อมกว่านี้ก็ได้ค่ะ ศาลาดุสิตา หลังจากเรากลับจากทุ่งหญ้านะคะ เราก็ตรงลงไปซื้อของมาทำกับข้าวกันค่ะ ก่อนถึงทางขึ้นอุทยานจะมีร้านของชำใหญ่เบิ้มนะคะ ให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์อาบน้ำขนมนมเนย หรือถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่จะประกอบอาหารนะคะ ฝั่งตรงข้ามร้านของชำนะคะ ก็จะมีร้านอาหารตามสั่งค่ะ มีส้มตำอื่นๆนะคะอ๋อแล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกที่จะลงไปซื้อข้างล่างนะคะ ในอุทยานก็จะมีร้านสวัสดิการนะคะ ซึ่งจะขายอาหารอยู่จนถึงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ
ไก่มาจากไหนนะ
ไก่มาจากไก่สิ ไก่มาจากพุงไก่
อะไรพุงไก่
ข้าวเหนียวกับข้าวไก่ก็อิ่มแล้ว ข้าวเหนียว ไก่ทอด ไก่ฉันทอดอร่อยที่สุด ของวันนี้แล้ว
แสงสวยมาก กัด ได้
ยังไงคนเลือกเครื่องหมักก็ ยอด
คนหมักต่างหากสุดยอด นะเขานะ
สำหรับทริปทุ่งแสลงหลวงของเราสองคนก็ขอจบไว้ที่วิวสวยๆกับสายหมอก และบางท่านอาจจะสังเกตเห็นสไตล์การถ่ายภาพการตัดคลิปกระทั่งเสียงพากย์นะคะ ซึ่งอาจจะมีมดกับแม็กซ์สลับกันไป แน่นอนค่ะ พวกเราอยู่ระหว่างการค้นหาตัวตน ในระหว่างการเริ่มต้นนี้กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ พวกเราสองคนยังตื่นเต้นกับยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นวันละคนสองคน ฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะ
ถ่ายคลิปรถอยู่นะคะ แล้วทีนี้ เราอยากได้ feel แบบรถไปไกลๆ กลับรถมารับเฉย โอ้ยยาค่ะ โอ้ยยาค่ะ
ทำลายใหม่ไง